นี่นะคะ เป็นเซตใหม่ที่ทาง Spize เพิ่งออกมา มีมันม่วงด้วยนะคะ สังขยามันม่วง อร่อยฟินไม่ต้องต่อคิวรอนานนะคะ ทานคู่กับน้ำเต้าหู้หวานน้อยสุขภาพดีนะคะ สามารถสั่งได้เลยค่ะ